จงล้อมรั้วครอบครัวด้วยความรัก ให้ประจักษ์พลังรักที่ยิ่งใหญ่ ใช้พระธรรมนำครอบครัวให้ก้าวไกล ค้ำชูใจทุกชีวิตมั่นคงเอ่ย
คริสตจักรใจสมานร่วมกับวิทยุชุมชน New Life Radio เสนอรายการพลังใจครอบครัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันเสาวลักษณ์อิทธิเวช
และผมบุญชาอิทธิเวชนะครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการพลังใจครอบครัว FM 96.75 MHz ทางสถานีวิทยุชุมชนแห่งนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับเป็นอย่างไรบ้างครับหวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านคงจะสบายดีกันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูก ก่อนอื่นขอเชิญฟังเพลงสักครู่นะครับ
กล่าวคำว่ารักยากหรือไร กับคนที่ใจ เรารู้จริง กับคนที่ยอม มอบทุกสิ่ง ทุ่มเทให้รัก บุคคลที่เขา ได้ยอมพลี มอบดวงชีวิตเพื่อพวกเรา ส่งใจให้เขา ด้วยคำว่ารักจากขั้วหัวใจ อยากกล่าวว่ารักพระองค์ อยากกล่าวว่าทรงยิ่งใหญ่ กล่าวมาจากใจ บอกกับใครๆที่ใจเรารู้ ที่ใจเรารักช่างมากมาย เรามอบถวายคำสาธุดี ในชีวิตนี้ และในวันนี้ และตลอดไป กล่าวคำว่ารักยากหรือไร กับคนที่ใจ เรารู้จริง กับคนที่ยอมมอบทุกสิ่ง ทุ่มเทให้รัก บุคคลที่เขา ได้ยอมพลี มอบดวงชีวิตเพื่อพวกเรา ส่งใจให้เขา ด้วยคำว่ารักจากขั้วหัวใจ อยากกล่าวว่ารักพระองค์ อยากกล่าวว่าทรง ยิ่งใหญ่ กล่าวมาจากใจ บอกกับใครๆที่ใจเรารู้ ที่ใจเรารักช่างมากมาย เรามอบถวายคำสาธุดี ในชีวิตนี้ และในวันนี้ และตลอดไป
คุณผู้ฟังคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูก ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพ่อแม่และลูก เป็นพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สติปัญญา และบุคลิกภาพ รวมทั้งการสร้างแรงจูงใจใฝ่รู้ และระเบียบวินัยในตัวเด็กนะคะ การฝึกวินัยต้องอยู่บนพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีนะคะการฝึกวินัยให้กับลูกต้องมีพื้นฐานอยู่บนความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคุณกับลูก พูดง่ายๆก็คือว่าก่อนจะฝึกระเบียบวินัยให้ลูกนั้น คุณต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกก่อนนะคะ เพราะหากคุณกับลูกไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้ว ไม่ว่าคุณจะตั้งกฎที่เข้าท่าอย่างไร หรือออกคำสั่งอย่างหนักแน่นแค่ไหนก็ตาม ลูกก็พยายามต่อต้านและไม่เชื่อฟังคุณแน่ ยิ่งคุณพยายามจะสั่งอะไรลูกก็จะยิ่งทำตรงกันข้ามมากขึ้นเท่านั้นนะคะ คุณผู้ฟังคะ ความสัมพันธ์ที่ดีจะทำให้ลูกรู้ว่าคุณทำสิ่งต่างๆลงไปด้วยความรัก ดังนั้นแม้คุณจะดุว่าหรือหลุดปากตำหนิลูกแรงไปหน่อย หรือตั้งกฎเกณฑ์ที่ลูกไม่ชอบก็ตาม ลูกก็จะพยายามทำ พยายามอดทน เพราะเขารักคุณและอยากจะทำให้คุณมีความสุขและพอใจในตัวเขา อีกประการหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีจะทำให้ลูกมองคุณในเชิงลบ คิดว่าคุณชอบใช้อำนาจและชอบจับผิด คุณไม่เคยเห็นว่าเขาทำอะไรดีเลย และคุณก็ตั้งกฎขึ้นมา เพื่อให้เขาปฏิบัติตามไม่ได้ และจะได้หาโอกาสลงโทษเขา ลูกจะไม่อยากอดทนกับกฎและไม่อยากทำตามคำสั่ง เพราะเขาไม่รู้ว่าจะทำไปทำไม และทำเพื่อใคร อีกสักครู่นะคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่
เมื่อฉันทำผิดพลาดไปมีใครเข้าใจฉันบ้าง มีใครไหม สนใจฉันคิดอะไร บางครั้งทำผิดพลาดไป ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีใคร ให้อภัยมีแต่ซ้ำเติม ชีวิตฉันเดินหลงทางไร้ซึ่งความหวังใดๆทุกระทม ล้มลงก็ทนสู้เพียงคนเดียว มองหาคนไม่เห็นใจ ต้องการคนให้อภัย มีไหม ใครจะเข้าใจฉันบ้าง ว่าจะรู้ว่ามีผู้หนึ่งที่เฝ้าเป็นห่วง กว่าจะรู้ ว่ายังไม่สายเกินไป ในตอนนี้มีพระองค์ ผู้ทรงเป็นความหวัง ชีวิตฉันจึงเริ่มเปลี่ยนไป บัดนี้ฉันมีพระองค์ผู้ทรงเป็นกำลังใจ จึงได้รู้พระองค์รักฉันมากมาย ทุกๆสิ่งที่ผิดพลาดไป พระองค์ทรงให้อภัย ทรงนำฉัน เริ่มต้นใหม่ จึงได้รู้ว่ามีผู้หนึ่งที่เฝ้าเป็นห่วง จึงได้รู้ ว่ายังไม่สายเกินไป มาบัดนี้มีพระองค์ ผู้ทรงเป็นความหวัง ชีวิตฉันจึงเริ่มต้นใหม่ กว่าจะรู้ว่ามีผู้หนึ่งที่เฝ้าเป็นห่วง กว่าจะรู้ ว่ายังไม่สายเกินไป ในตอนนี้มีพระองค์ ผู้ทรงเป็นความหวัง ชีวิตฉันจึงเริ่มเปลี่ยนไป บัดนี้ฉันมีพระองค์ผู้ทรงเป็นกำลังใจ จึงได้รู้พระองค์รักฉันมากมาย ทุกๆสิ่งที่ผิดพลาดไป พระองค์ทรงให้อภัย ทรงนำฉัน เริ่มต้นใหม่ จึงได้รู้ว่ามีผู้หนึ่งที่เฝ้าเป็นห่วง จึงได้รู้ว่ายังไม่สายเกินไป มาบัดนี้มีพระองค์ ผู้ทรงเป็นความหวัง ชีวิตฉันจึงเริ่มต้นใหม่ เพราะมีพระองค์เป็นความหวังในใจ
คุณผู้ฟังที่เคารพครับ การที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับลูกนั้นนะครับ มันก็มีวิธีการนะครับ และมีหลักการของมัน การที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกนะครับ มีหลักการที่สำคัญดังนี้นะครับ ประการแรกก็คือว่า พ่อแม่จะต้องแสดงความรักต่อลูก สำหรับลูกแล้วนะครับ ความรักของพ่อแม่ที่เก็บไว้ในใจโดยไม่แสดงออกมานั้น เป็นสิ่งไม่มีประโยชน์เลย อย่าคิดว่าการที่คุณทำมาหากินเพื่อให้ลูกมีเงินใช้ ได้ไปโรงเรียน หรือขับรถไปส่งลูก ซื้อเสื้อผ้าให้ลูก ซื้อของเล่นให้ลูกแพงๆ ให้ลูกรู้สึกว่าพอใจกับสิ่งเหล่านั้น แต่แค่นั้นไม่เพียงพอหรอกครับ เพราะเด็กๆนั้นต้องการการแสดงออก ด้วยความรักที่มาจากพ่อแม่ ฉะนั้นนะครับ พ่อแม่ที่ดีและฉลาดก็จะแสดงความรักออกมา เป็นการสวมกอดบ้าง เป็นการหอมแก้มเด็กๆบ้าง ลูบไล้ศีรษะหรือตบไหล่บ้าง ชมเชยลูกเมื่อลูกทำดี รวมทั้งการบอกกับลูกว่าคุณรักเขา นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เด็กมีความสุข มีความภาคภูมิใจและรู้สึกว่าคุณรักเขาจริงๆ ประการที่2นะครับ การที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้แก่ลูกนั้น เราจะต้องแสดงความสนอกสนใจต่อลูกของเราด้วยนะครับ เด็กๆทุกคนต้องการให้พ่อแม่เนี่ยสนใจในตัวเขา บ่อยครั้งที่เด็กทำตัวออกห่างนอกลู่นอกทางของพ่อแม่หรือบางครั้งก็ดื้อหรือว่าต่อต้านก็เพียงเพราะว่าเขาต้องการเรียกร้องความสนใจจากพ่อแม่นั่นเอง เพราะว่าเวลาเขาทำดีพ่อแม่ก็รู้สึกเฉยเมยไม่ค่อยสนใจไม่เห็นความสำคัญของเขา แต่พอเวลาเขาก่อปัญหาขึ้นมาแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวนะครับทั้งพ่อและแม่ต่างก็ทำตาโตตะโกนบ่นว่าหรือมาคอยกำกับดูแลเขาอย่างใกล้ชิดไม่ทิ้งๆขว้างๆแบบแต่ก่อน ฉะนั้นเด็กหลายคนจึงมีพฤติกรรมเรื้อรังเพื่อเรียกร้องความสนใจจากพ่อแม่นั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังครับ คุณจะต้องให้ความสนใจลูกอย่างเพียงพอและเหมาะสมไม่ใช่ไม่สนใจลูกเลย หรือทำให้ลูกต้องมาเรียกร้องความสนใจด้วยวิธีที่ไม่เหมาะสมจากคุณเองนะครับจนลูกกลายเป็นจุดสนใจเสมอไม่ว่าจะทำอะไร เพราะแบบนั้นจะทำให้เด็กมีปัญหาพฤติกรรมได้เหมือนกันนะครับวิธีแสดงความสนใจที่ดีต่อลูกก็คือว่า หาเวลาทำอะไรด้วยกันกับลูกนะครับอาจจะเป็นการนั่งคุยกัน รับประทานอาหารด้วยกันหรือมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆในครอบครัวร่วมกันเช่นเล่นต่อภาพจิ๊กซอว์อ่านหนังสือสนุกๆอาจจะดูทีวีที่สนุกๆหรือออกกำลังกายด้วยกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ การกระทำสิ่งต่างๆร่วมกันนี้นะครับจะทำให้ลูกรู้สึกคุ้นเคยและใกล้ชิดพ่อแม่ ความใกล้ชิดนี้เองนะครับจะเป็นการฝึกวินัยไปโดยไม่รู้ตัว เพราะเด็กมักจะเลียนแบบผู้ที่เขาคุ้นเคยและใกล้ชิดเสมอนะครับ ลูกๆจะเลียนแบบอุปนิสัยที่มีระเบียบวินัยของคุณได้โดยที่คุณไม่ต้องสอนมากเลยก็ได้นะครับ พักฟังเพลงสักครู่นะครับ
กี่วันเวลาที่เรา ต้องแพ้พ่าย อยู่กับดวงใจ ที่เดียวดาย ทนในสังคมที่คนโหดร้ายไร้ความจริงใจให้กัน ไม่มีรักและไม่มีหวัง ไม่มีคำว่าเข้าใจ ในความพ่ายแพ้ทุกคนนั้นต่างอ่อนแอ อยากจะมีใครสักคนดูแลไม่ห่าง และเปลี่ยนชีวิต ที่ร้ายให้กลายเป็นดีทุกอย่างพร้อมนำทางให้เราก้าวเดิน คือพระเยซู ที่ห่วงใย เป็นเพียงผู้เดียวที่ใส่ใจ แม้พลาดพลั้ง พระองค์ทรงปลอบใจ เปลี่ยนจิตใจและให้อภัยขอเพียงเราเดินไป ในทางพระองค์ ในความพ่ายแพ้ทุกคนนั้นต่างอ่อนแอ อยากจะมีใครสักคนดูแลไม่ห่าง และเปลี่ยนชีวิต ที่ร้ายให้กลายเป็นดีทุกอย่างพร้อมนำทางให้เราก้าวเดินคือพระเยซู ที่ห่วงใย เป็นเพียงผู้เดียวที่ใส่ใจ แม้พลาดพลั้ง พระองค์ทรงปลอบใจ เปลี่ยนจิตใจและให้อภัยขอเพียงเราเดินไป ในทางพระองค์
คุณผู้ฟังคะ เราจะกลับมาพิจารณากันถึงเรื่องความสัมพันธ์กันต่อนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีหมายความว่าอย่างไร ความสัมพันธ์ที่ดีหมายความว่า คุณต้องมีเวลาให้ลูกอย่างเพียงพอด้วย คุณไม่อาจจะสั่งให้ใครคนหนึ่งทำอะไรอย่างเต็มใจได้ หากคุณไม่เคยมีเวลาพูดคุย หรือทำอะไรร่วมกับเขานะคะ ลองนึกดูสิคะว่า หากทั้งวันคุณไม่มีเวลาพูดคุย หรือเล่นกับลูกเลย คุณเอาแต่ทำงานกลับบ้านดึก พอคุณพบหน้าลูก คุณก็จะสั่งให้ลูกท่องหนังสือ เก็บข้าวของให้เรียบร้อย หรือหยุดเล่นวิดีโอเกม คุณคิดดูสิคะว่าลูกจะทำตามคำสั่งคุณไหม นอกจากจะไม่ทำตามคำสั่งแล้วนะคะ ลูกอาจจะเกิดความรู้สึกโกรธและมีปฏิกิริยาต่อต้านขึ้นมาได้ เพราะรู้สึกว่าพอเจอหน้าก็เอาแต่สั่งสั่งสั่งอย่างเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ เราต้องยอมรับความแตกต่างระหว่างคุณกับลูก ลูกจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณได้ง่ายขึ้นนะคะ หากลูกรู้ว่าคุณเป็นคนมีใจกว้าง ยอมรับในตัวเขา ยอมรับในความคิดเห็น ความรู้สึกและการกระทำของเขา แม้ว่ามันจะแตกต่างไปจากคุณก็ตาม การที่คุณมีใจกว้างจะทำให้ลูกเชื่อฟังกฎระเบียบของคุณได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ถูกบีบบังคับ หากเขามีข้อโต้แย้งหรือข้อสงสัย เขาก็สามารถพูดได้และคุณจะฟังเขา ทัศนคติที่ว่าพ่อแม่เป็นคนใจกว้างและไม่บีบบังคับเขานั้น จะทำให้เด็กมีใจพร้อมที่จะเชื่อฟังและปฏิบัติตามกฎระเบียบมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากลูกคุณรู้สึกว่าคุณเป็นเผด็จการ ไม่ฟังใคร และต้องการให้ทุกคนเห็นพ้องกับคุณเสมอแล้วก็ ไม่ว่าคุณจะออกคำสั่งหรือขอร้องอะไรก็ตาม ก็จะถูกลูกมองดูด้วยความรู้สึกเชิงลบว่าคุณใช้อำนาจอีกแล้ว และเขาก็ถูกกดดันอีกแล้ว คุณผู้ฟังคะ การที่คุณยอมรับในตัวลูก ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเห็นด้วยกันกับเขาเสมอไป แต่หมายความว่าคุณพยายามเข้าใจเขาบ้าง แม้เขาจะแตกต่างไปจากคุณในแง่ความรู้สึก ความคิดหรือการกระทำก็ตาม แต่เขาก็ยังเป็นบุคคลที่มีคุณค่าและมีความหมาย คุณอยากจะฟังเขาพูด อยากจะให้โอกาสเขาแสดงความคิดเห็น และลองทำตามความคิดเห็นหรือแผนการของเขาบ้าง หากเป็นไปได้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ จะทำให้ลูกยอมรับนับถือตนเองมากขึ้นด้วย เกิดความเชื่อมั่นและความภาคภูมิใจในตนเอง เกิดแรงจูงใจที่จะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น และนี่แหละก็คือจุดเริ่มต้นของการสร้างวินัยในตนเอง และด้วยตนเองอย่างแท้จริงค่ะ ช่วงนี้พักฟังเพลงสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ
สรรเสริญเทิดทูนพระนามพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงสมควรที่จะสอ ดูดี มาจะให้พวกเราเปล่งเสียงด้วยใจชื่นบาน พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ทรงฤทธาเหนือนามใๆเราจึงสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ตราบนิจนิรันดร์ สรรเสริญเทิดทูนพระนามพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงสมควรที่จะสา มาเถิดให้พวกเราเปล่งเสียง ด้วยใจชื่นบาน พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ บริสุทธิ์เหนือนามใดๆเราจึงสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ตราบนิจนิรันดร์ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ทรงฤทธาเหนือนามใดๆเราจึงสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ตราบนิจนิรันดร์ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ บริสุทธิ์เหนือนามใดๆเราจึงสรรเสริญเทิดทูนพระองค์ตราบนิจนิรันดร์ เราจึงสรรเสริญตราบนิจนิรันดร์
คุณผู้ฟังที่เคารพครับเรากลับมาคุยกันต่อนะครับ การที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับลูกของเรานั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า คุณที่เป็นพ่อแม่นะครับจะต้องแสดง ความยอมรับและนับถือในตัวของลูก เราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับโดยการที่เราจะฟังลูกพูดให้จบด้วยความใจเย็น ไม่ควรที่จะพูดตัดหน้าหรือว่าพูดระหว่างที่ลูกกำลังพูดอยู่นะครับคุณที่เป็นพ่อแม่นะครับควรจะมีความสำนึกและต้องระมัดระวังในสิ่งนี้นะครับก็คือว่า อย่าด่วนตัดสินความคิดหรือการกระทำของลูกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือไม่ถูกต้องหรือว่าไม่เข้าท่า เพราะถ้าหากพ่อแม่ใช้วิจารณญาณหรือวิเคราะห์ดูสักนิดหนึ่งนะครับ อาจจะพบว่าความคิดหรือการกระทำของลูกนั้นก็มีเหตุผลดีทีเดียว แต่ถ้าหากว่าคิดดูหลายตลบแล้วก็ยังรู้สึกว่าสิ่งที่ลูกคิดหรือทำนั้นไม่มีอะไรดี ก็ควรจะค่อยๆพูดจากับลูก ค่อยๆชี้แจงให้เขาเข้าใจและเห็นข้อดี ข้อเสียในแง่มุมของพ่อแม่นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ คุณผู้ฟังที่เป็นพ่อแม่นะครับ ควรจะให้โอกาสลูกตัดสินใจในบางเรื่องบางราวเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรื่องที่เขาตัดสินใจนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ ก็อาจจะกำหนดขอบเขตให้ลูกบ้าง เพื่อจะได้แน่ใจว่าลูกจะไม่ตัดสินใจสิ่งใดออกนอกลู่นอกทางที่ควรจะเป็นนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ อยากจะฝากข้อคิดจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่กล่าวไว้บอกว่า ฝ่ายท่านผู้เป็นบิดาอย่ายั่วยุบุตรของตนให้เกิดโทสะ อย่ายั่วยุบุตรของตนให้เกิดการขัดเคืองใจ เกรงว่าเขาจะท้อใจ แต่จงอบรมสั่งสอนบุตรของตนและเตือนสติตามหลักการขององค์พระผู้เป็นเจ้า สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือว่า ท่านที่เป็นพ่อแม่นะครับ ควรจะฝึกวินัยชีวิตของลูกโดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังที่เคารพครับ เรามาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ รายการพลังใจครอบครัวนะครับ จะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกในครั้งต่อๆไปนะครับ ทางสถานีวิทยุชุมชนแห่งนี้ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ หากคุณผู้ฟังมีข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะใดๆเกี่ยวกับรายการนี้ หรือปรารถนาจะรับคำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องครอบครัว คุณผู้ฟังสามารถทำได้โดยการเขียนจดหมายจากหน้าซองถึงรายการพลังใจครอบครัว เลขที่ 307 รามคำแหง 68 แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพ 10240 วันนี้ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ให้มีครอบครัวที่มีความสุข มั่นคงและยืนยาวนะครับ เราทั้งสองต้องขอจากท่านผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ